ดิน
ค่ะธุลีดินนะคะขอเรียนเชิญค่ะนักรบธุลีดินค่ะ
อ่ะปรบมือดังๆนะครับ
ครับ ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจต่อ ต่อครอบครัวของคุณอำพลตั้งนพคุณหรืออากงของพวกเรานะครับ ที่ท่านไม่ได้รับความเป็นธรรม ผม ผมเขียนเพลงไว้เพลงหนึ่ง ก็ เขียนไว้ให้กับ ให้กับพี่น้องที่ ที่ถูกคุกคาม โดย โดยระบอบที่มันไม่เป็นธรรม ชื่อเพลงเสรีชนนะฮะ เพลงนี้ ยังไม่ได้ทำ แต่เขียนเอาไว้แล้วปรากฏอยู่ในหนังสือ ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย ซึ่ง หน้าปกเป็นรูปคุณสมยศพฤกษาเกษมสุข นอกจากคิดถึงคุณอำพลตั้งนพคุณแล้ว ผมก็คิดถึงคุณสมยศพฤกษาเกษมสุข คิดถึงคุณสุรชัย ด่านวัฒนานุสรณ์ คิดถึงคุณหนุ่มเรศนนท์ และอีกเพื่อนๆอีกหลายคนที่ ที่ถูก ถูกจองจำ ถูกทำร้าย บางคนก็อาจจะไม่ปรากฏนาม ก็ขอร้องเพลง เสรีชน ซึ่งเป็นเพลงที่เขียนให้กับ ให้กับผองเพื่อนที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับอำนาจอาธรรมใดๆแต่พร้อมยืนหยัด แม้ชีวิตจะหาไม่ เพราะเราไม่ผิด ไม่คิด ยอมแพ้ จุดยืนไม่เปลี่ยนแปลง แม้ลำบากถ้าหากสิ้นสูญทุกสิ่ง ต้องพลัดพราก ก็พร้อมจะเดินต่อไป ขอเพียงโอกาส จะสู้อีกครั้ง ทุ่มเททุกอย่างหวัง และตั้งใจ อาจเจ็บกว่านี้รู้อยู่ไม่เป็นไร ทดท้อวันใด จะทน จงยืนหยัดต่อคำประนาม ความงดงามแห่งเสรีชน แม้ยามมองมน จะดิ้นรนสู้ไป ยิบตา เพราะยังสู้ต่อ ไม่ท้อไม่กลัว ยิ่งภัยร้ายรอบตัว ยิ่งฟันฝ่า ด้วยหนึ่งชีวิตพร้อมให้ ภูมิใจว่า ได้เขียนชะตา ตนเอง หยัดเย้ยอธรรม ด้วยจิตวิญญาณเสรี ของเรา ขอคารวะแด่ดวงวิญญาณของคุณอำพลตั้งนพคุณ
ขอบขอบคุณ คุณจิ้มมหาชนนะครับ พี่จิ้มกรรมชนนะครับนะฮะที่วันนี้ บทเพลงที่แต่งขึ้นมาเป็นบทเพลงใหม่ ซึ่ง รัก